สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับจากsingerนะครับเคล็ดไม่ลับกับช่างเก่งนะครับจะพามาดูครับผมอ่ะ จักรเล็กนะครับเอ้ยพอเวลาเราเย็บนะครับได้ยินแต่เสียงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงแต่จักรไม่เดินนะครับเกิดจากอะไรนะครับอันนี้เป็นระบบใช้มอเตอร์นะครับลูกค้าเขาติดมอเตอร์นะครับผมได้ยินแต่เสียงแต่จักรไม่วิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ให้ดูให้เช็คที่มอเตอร์เลยนะครับผมว่ามอเตอร์เนี่ยครับ ที่มันดังเนี่ยครับที่มันไม่วิ่งเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เห็นไหมครับน็อตนะครับ น็อตไม่แน่นนะครับผม น็อตที่อยู่ในหลุมตรงนี้นะครับ ในรูตรงนี้นะครับบางทีน็อตหายไปนะครับน็อตหายไปแล้วก็หาน็อตมาใส่นะครับแต่ว่าถ้าใส่แล้วต้องใส่ให้ตรงร่องนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ของsingerนะครับผม ร่องนะครับก็คือเขาจะมีร่องบังคับอยู่นะครับ ดูที่ร่องร่องที่มอเตอร์นะครับผม เดี๋ยวหมุนหาหาตำแหน่งนะครับหมุนหาน็อตหาหาร่องนะครับผม จะมีร่องบังคับวิธีใส่น็อตนะครับใส่ให้ตรงร่องนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นหลุมตรงนี้ไหมครับดำๆเนี่ยครับ แบบหนึ่งนะ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเห็นหลุมตรงนี้ไหมครับ หลุมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเวลาเราใส่นะครับ เราก็ต้องขยับตัววินมอเตอร์ตรงนี้นะครับมานะครับ ให้มันตรงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นหลุมตรงนี้ไหม นี่ครับเขาจะมีหลุมอยู่ เราใส่ น็อตให้ตรงหลุมนะครับ บางทีเราใช้ใช้งานไปนะครับมอเตอร์ใหม่นะครับบางทีเขายึดน็อตมาไม่แน่นนะครับ ทุกตัวเลยนะครับที่เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมเซียนะครับsingerนะครับ หรือว่ายี่ห้อของจีนต่างๆนะครับก็จะยึดน็อตมาไม่ค่อยแน่นนะครับ เราก็ทำการยึดน็อตให้แน่นเข้าไปนะครับหรือว่าของใหม่ที่ซื้อมานะครับ เราก็ไปยึดน็อตก่อนเลยนะครับเพราะน็อตเขายึดมาไม่แน่นแน่นอนพอเราใช้ไปนานๆนะครับน็อตจะกระเด็นหายนะครับ พอกระเด็นหายแล้วทีนี้หาซื้อไม่มีนะครับผมหาซื้อไม่มีนะครับก็คือเราต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับทั้งมอเตอร์นะครับบางทีน็อตเขาไม่มีขายนะครับผม ที่นี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับใช้หกเหลี่ยมหมุนนะครับ ยึดเข้าไปนะครับให้ตรงบากนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่น แค่นี้ครับผมไม่ยุ่งยากนะครับ นี่จักรก็เดินไล่นะครับ แค่นี้เองครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่าสำหรับจักรใครนะครับถ้าพอเวลาเราเย็บผ้าไปแล้วดังวีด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 นะครับให้ไปเช็คที่มอเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับ บางทีสายพานอาจจะยานนะครับถ้าสายพานยานนะครับ ถ้าสายพานยานวิธีการตั้งสายพานนะครับ วิธีการตั้งสายพานก็จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นน็อตตั้งสายพานนะครับตั้งสายพาน ให้ตึงให้หย่อนนะครับระดับของสายพานนะครับก็คือน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับขยับขึ้นขยับลงได้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมวิธีการอ่าเช็คจักรไม่วิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมลองทำดูกันได้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ